แกะกล่อง Casio MTP V502GL 9ADF Solar Power Watch นาฬิกาที่ไม่มีวันตาย ถ้ามีแสงแดด ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการแกะกล่องนาฬิกาเรือนใหม่ของผมนะครับ เรือนนี้เป็นเรือนที่พิเศษกว่าเรือนอื่นๆ ก็คือว่าเรือนนี้เนี่ยเป็นเรือนที่ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งเป็นพลังงานที่กำลังฮอตฮิตกันนะครับ เป็น อาจจะสไตล์ รักโลกนะครับ แต่ว่าก็คือข้อดีของนาฬิการุ่นนี้ก็คือว่า มันจะสามารถใช้พลังงานแสงเนี่ย มาปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานของนาฬิกาได้นะครับ ตราบใดที่เรายังใช้งานมันก็ โดนแสงแดดนะครับ มันก็ยังสามารถที่จะเดินได้นะครับ ทำไมผมถึงเลือกนาฬิกาเรือนนี้นะครับ 1 ก็เพราะว่า เรื่องของความทนทานนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยใช้นาฬิกา รุ่นหนึ่งนะครับ เป็น Casio เหมือนกันนะครับ เป็น solar watch เหมือนกันเนาะ ใช้มา ค่อนข้างนานนะครับ ตอนนี้น่าจะ 15 ปีละ ยังไม่เสียเลยนะครับ ต้องย้ำว่ายังไม่เสียเลย แบตไม่ต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันใช้พลังงานโซล่านะครับ หลังจากที่ผม เห็นเรือนนี้ผมก็ตัดสินใจซื้อมาครับ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับ แต่ว่าก็แอบสังเกตว่า เอ๊ะ ปกติเราจะเห็นแผงโซลาร์เซลล์มันต้องเป็นสีดำๆคล้ำๆนะ แต่อันนี้ ตัวของจอเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างสีขาวนะครับ พอเปิดมาเนี่ยกล่องก็เห็นว่า ไม่เข็มไม่เดินนะครับผมเข็มก็ นิ่งเงียบเลยนะฮะ ก็คือว่ามันยังไม่โดนแสงนะครับ จากที่ดูจากข้อความที่เจ้าของร้านเขา ให้ข้อความมาในกล่องนะ เขาบอกว่าให้ทำการตากแดดไว้เป็นเวลา 1 วันก็จะดีนะครับ นี่ผมก็แกะกันสดๆเลย ก็ พบว่าก็ไม่เดินนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะ แต่คาดว่าน่าจะดีนะครับ ก็โดยทั่วไปนาฬิกาในระดับนี้ก็ด้านหลังจะเขียนว่า stainless steel back นะครับ มีเฉพาะด้านหลัง ตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นตัวที่ไม่ใช่ stainless steel นะครับ ตัวเข็มนาฬิกาก็จะเป็นนาฬิกาที่มีเข็ม ชั่วโมง เข็มนาที แล้วก็เข็มวินาทีนะครับ แล้วก็มีตัวปรับ ปุ่มด้านขวามือเนี่ยที่เป็นปรับวันที่และปรับเวลานะครับ แล้วก็บอกว่า water resistant แต่ผมไม่ได้ดูรายละเอียดว่าเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เขียนว่า solar power นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยคาดว่าตัวพื้นหลังเนี่ยคงเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่เป็นชนิดที่เป็นสี ออกขาวๆนะครับ ดู แสงดี <laughs> แสงสวยดีนะครับผมใส่แล้วรู้สึก ดูดีขึ้น ถ้าขึ้นข้อมือแล้วรู้สึกดูดีมากนะครับ แล้วก็หวังว่าคืนนี้น่าจะ ทำให้ผมใช้งานกับมันและ ใช้ได้เป็นเวลานานนะครับ ตัวตำแหน่งบอกเวลาก็จะเป็นแค่ 12 3 9 6 นะครับ ตัวสายก็เป็นสายตัว PVC ธรรมดาครับ ทำลายเหมือนลายจระเข้นะครับ ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าสายเข้าแถมมาเนี่ยมัน ก็ไม่ได้สวยมากครับ มันดูปลอมไปนิดนึงนะครับ ก็มีแผนว่าจะเปลี่ยนสายนาฬิกาอยู่นะครับ แต่ถ้าใครชอบในแนวนี้เนี่ยก็ได้นะครับ ถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ย ถือว่า ค่อนข้างพอใจนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังกังวลใจว่าเข็มมันจะเดินหรือเปล่าเนาะ ก็เดี๋ยวถ้า ต้องไปทดสอบ เรียกว่าตากแดด สักพักหนึ่งว่าเข็มมันคงจะเลื่อนนะครับ ก็ดูตัวเรือนไม่มีริ้วรอย ไม่มีตัวของรอยต่างๆนะครับ จากที่ผมรีบซื้อเรือนนี้ เพราะว่าตอนที่เขาขึ้นในตัวของร้านเนี่ยเขาบอกว่าเหลือแค่ 1-2 เรือนนะครับ ครับ อันนี้ก็ขึ้นข้อให้ดู อันนี้ผมต้องใช้รูประมาณรูสุดท้ายนะครับ ถึงจะอยู่ ประมาณตรงนี้ข้อมือผมก็ไม่ได้ใหญ่มากเป็นข้อมือ เล็กนะครับ เนี่ย ตอนใส่ใหม่ๆเนี่ยสายจะรู้สึกมันแข็งๆมันจะบีบมือหน่อย เพราะว่ามันยังไม่สามารถปรับรูปร่างเข้ากับตัวของข้อมือเราได้นะครับ อันนี้ผมจะลองมาดูเรื่องของการตั้งเวลาการหมุนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ การดึงออกมาเนี่ยจะมี2ขั้นนะครับ ถ้าดึงใน ขั้นแรกเนี่ยมันก็เป็นการตั้งของวันที่นะครับ ส่วนการ ดึงสุดเนี่ยก็จะเป็นการปรับของเวลานะครับ และ หมุน ตามเข็มก็จะเป็นการ หมุนเพื่อปรับเวลาหมุนตามเข็มเนาะ อันนี้หมุนทวนเข็มก็เป็นการ หมุนปรับเวลานะครับ แต่จุดที่น่าสนใจคือนาฬิกานี้เนี่ยต้องปรับเวลา ทุกๆเดือน ถ้าเดือนไหนมี 30 วันเนี่ยอาจจะต้องมาปรับเวลาให้ตรง เพราะว่านาฬิกามันจะหมุนไปที่ 31 วันอยู่ตลอดเลยนะครับ ก็จะทำให้เราอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็แลกมาด้วย ความที่รู้สึกดูดีนะ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคา 1,300 บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิด 1,300 บาท ก็ จะมีอีก เรือนหนึ่งเนาะ ที่สายไม่ใช่เป็นสายแบบ หนังนี่ครับ จะเป็นสายโลหะ นะครับ เป็นสีทอง อันนั้นก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าเรือนนี้น่าจะเหมาะนะครับ เพราะสายโลหะเนี่ย มันรู้สึก อาจจะทำให้ดูมีอายุนิดหนึ่งเนาะ นะครับ นี่ครับไอเขียนก็ Made in China ครับ ปัจจุบันนี้หลายเรือนก็ผลิตที่ประเทศจีนเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ อันนี้หลังจากที่ผมไปทดสอบโดนแสงแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเข็มมันเดินแบบสองขยักเห็นไหมกึกกึก กึกกึกเนี่ย อันนี้เนี่ยตอนแรกก็เอะใจว่าเอ๊ะเขามีปัญหาหรือเปล่าเนาะแต่คิดว่ามันคงมีปัญหาไม่ใช่มีปัญหาครับมันเป็นการที่แบตเตอรี่มันค่อนข้างต่ำนะครับ พอหลังจากที่เราตากแดดได้สักพักหนึ่งเข็มก็เริ่มเดิน จังหวะ1วิ นั่น1ทีเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งจังหวะต่อ1วินาทีนะครับ แต่ก่อนหน้านี้มันเดิน2วินาที2ที ทีเดียวนะครับ ครับดูการเคลื่อนของเขานะครับ อันนี้ผมก็ไปตากแดดมาแป๊บเดียวก็ไม่ได้นานมากนะครับ ก็อยากลองใส่ดูแล้วหลังจากนี้เนี่ยผมก็คงจะต้องทำการไป เอาไปตากแดดให้เป็นจริงเป็นจังนะครับเขาบอกว่าตากแดดทีนึงเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าแบตเตอรี่เต็มเนี่ยก็จะอยู่ได้สักประมาณ 2-3 เดือนนะครับโดยที่ไม่โดนแสงอะไร นะครับ คนสงสัยว่ากลางคืนมันจะเห็นไหมก็ตอบเลยว่าไม่เห็นนะครับ เพราะว่านาฬิกานี้เป็นนาฬิกากลางวันนะครับดูได้เฉพาะกลางวันและมีแสงกลางคืนไม่เห็นเลยไม่มีตัวของตัวลูมหรือเรียกว่าพายน้ำอะไรเลยนะครับ ก็ เป็นนาฬิกาที่เป็น solar watch ในราคาเริ่มต้นที่ ดูดีเชียวนะครับอันนี้หลังจากที่ผมไป ขัดก็จะเช็ดถูให้มันดูดีก็ดูวาววับเนาะตอนที่ซื้อมาใหม่ก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างจะสกปรกเนาะอาจจะมีคนหยิบจับดู หลายคนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับใครชอบก็ไปหาซื้อได้นะครับผมตามช่องทางออนไลน์ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ